ค่ะน้องเผลอครับ
น้องแพมจ้ะ
น้องแพมครับ สุดงามไม่ดีครับพี่น้องทางเลือกครับ หมู่บ้านเลือก
โรงเรียนบัวขาวจ้า
โรงเรียนบัวขาวนะครับสอนจากมือครับ ไม่ได้ซ้อมเลย ง้างจะซื้อ อันนี้ก็คือเป็นบังไฟ ของทีมงานซิดคัมภีร์ของทีมงานคัมภีร์เทวดาครับพี่น้อง หัวหน้าเพิ่นกำลัง แต่งหลุมมัดหลุมอยู่สวัสดีครับหัวหน้าคัมภีร์ครับโอ้คือมาแต่เสา โอ้เจ้า มารวมตื่นสายตื่นกับพี่ท่าน คือเสื้อเจอนะตื่นกันแต่ตี 4คุณบ่
ตี 3
ตี 3
เป็นตัดหญ้างู
ตัดหญ้างูตะก้อน
แมน
โอ้ทีมงานบังไฟหลายๆค่ายครับพี่น้องมึงเนี่ยเต็มเลยครับ แถวนี้นี่เต็มไปด้วยบั้งไฟครับพี่น้องทั้งบั้งไฟล้านบั้งไฟแสน บั้งไฟ10 ล้านครับพี่น้องมึงเนี่ยหลายๆค่ายตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้า นั่นบางเรื่องจูดบาทนี้พี่น้อง เอาถ้าเบิ้งน้ำเดียวครับพื้นล่าหุ่น โกโกกล่ะ เอา เบิ้งไก่ครับพี่เนี่ยเดี๋ยวไปเบิ้งเกอร์ครับ โอ้ขึ้นแล้วครับพี่น้องคุณนะ สวรรค์บ้านหน้าบ่ เป็นห้องสวรรค์บ้านหน้าเนาะทีมนี้บ้างนี้นะ สวรรค์บ้านหน้าเนาะ ช้างแนงเพิ่นบ้างนี้ โอ้ลอยขึ้นแล้วครับคน เอามาลุ้นว่า ล้มกลางบ่เอา โอ้ก่อนมันบังครับพี่น้องบังควันครับโอ้กลางอยู่ครับกลางอยู่กลางอยู่ กลางสวยงามอยู่ครับพี่น้อง ตกมีไก่ครับแบบนี้นะมีลมมีแห้งครับ โอ้ลมสวยงามครับ ลมสวยงามลมสวยงาม นะลอยเวิ้งๆไปแล้วครับพี่น้องผู้ ตกผู้บ่เพิ่งคุณบ่เนาะบาทนี้
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องป่ายของบ้านดูลูกดกครับวันนี้กะอยู่เดอ เทศบาลตำบลกุดว่าครับอยู่เดอลาน
เป็นธุรกิจ
นาเทศบาลเพิ่น มื้อนี้เป็นงานวัฒนธรรมผู้ไทย บุญบั้งไฟตะไลล้านครับพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีครับคือ มีหอนครับพี่น้อง
ขออนุญาตผู้แสดงหันหน้าไปหา แขกผู้มีเกียรตินะครับ ก่อนที่จะ เคลื่อนขบวนปล่อยขบวนเราจะมีการ โชว์ ศิลปะวัฒนธรรม ภูไทยเป็นการฟ้อนภูไทย ต่อไปด้วยลายเซิร์ฟตะไลล้านนะครับ พี่น้องหลั่งไหลมากมาก หน้าหลายตานะครับมาจากทุกทั่วสารทิศต่างประเทศกันมาที่เต็นท์ ได้ไปทักทาย
เอา รับบทนางไอ้บ่ครับ นางไอ้บ่ เอาแต่เก้านางไอ้ได้นี่แต่เก้านางไอ้ได้นี่ บ่ <laughs> ผมนึกว่านางไอ้คือเห็นอยู่หมาสันโด ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ ยิ้มไว้เหมยกะต้องยิ้ม เหมยได้นี่จักได้ว่าเหมยเนี่ย เหมยหยางอะไรได้นี่นะแม่นอยู่บ่ แต่ก็ต้องยิ้มครับ ยิ้มไว้นางยิ้มไว้ นี่โค้งนี้แห่งหลายครับ เบิ่งเนี่ยลายอันแท้ อันนี้เป็นเพื่อนน้อย เป็นขบวนแห่ของพี่น้องชาวหมู่ที่9ครับ เนี่ยหยางโยมหลายหรือว่ามันโยมเองบ่
จ้า
มันโยมเองเป็นบ่
โยมเอง
โยมเนี่ยนะครับ โยมนะครับจังหน่อยเนี่ย โยมจังหน่อยเนี่ย แล้วหายบ่
นะครับมาลัยล้านขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2519 และมีการพัฒนาต่อเนื่องมาเป็นลำดับนะครับและมีการจุดครั้งแรกในงานบุญประเพณีเมื่อปี
ครับ พี่น้องเฮากะท่าเบิ่งใจจดใจจ่อครับตะแดดกะยืนครับพี่น้องครับ มาแต่ทางเลิกครับ
2521 นั่นเองครับ
มาแต่บ้านเลอ
ต่อจากนั้นก็มีการพัฒนาต่อยอดโดยการนำร่มมาติดนะครับ
มาแต่บ้านหมวงโอ้เป็นลูกหลานมาแต่ทางบ้านหมวงเนาะ
นี่คือการคิดค้นของปราชญ์ชาวบ้านนะครับของความภูมิใจ
บ้านหมวงหมดบ่นี่บ่ หมดทุกคนมาแต่บ้านหมวงหมดบ่
ใน
โอ้
บรรพชนในบรรพบุรุษของชาวกุดว่าครับแม้ว่าช่างผู้ที่คิดค้นนะครับท่านจะได้
ยืนตาแดด ย่อมเจอเลยครับพี่น้องครับมีห่วงสวยตาแดดวิยันดำ
เสียชีวิตได้จากไปครับแต่ความยิ่งใหญ่ที่ท่านได้สร้างไว้นะครับมรดกภูมิปัญญาที่ท่านได้
พี่น้องเฮาหนังท่าหรือร้อนอยู่ครับเบิ่งเนี่ย ท่าขบวนแห่มากะตะเสาครับพี่น้อง ยืนท่าหนังท่า
รังสรรค์ขึ้นและคิดค้นขึ้นนะครับ วันนี้คือ
มาเมดเฮือนครับเอาแนวอยู่แนวกินมาหนังกินน้ำครับมาแต่ทางบ้านเลอครับมาเฮ้อกำลังเจอพี่น้องชาวกุดว่าเฮา
ภาพ จำนะครับภาพที่เห็นอยู่ต่อหน้านี้ครับ มาลัยล้านได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับมาสัมผัสกับวิถีผู้ไทยกับความยิ่งใหญ่กันทั่วประเทศและทั่วโลกครับ
มาทางเลอครับ มาหนองห้างมาหนองห้างบ่ โอ้พี่น้องทางหนองห้างมาหนังเฮ้อกำลังเจอแต่เสาพุ่นบ่
และในช่วงเย็นนะครับบริเวณ มณฑลพิธีของวัดกกต้องนะครับจะมีพิธีเปิดนะครับ
ปาดเอาซาดมาปูไปท่ารถบ่
ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยท่านหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมท่านวัฒนธรรมจังหวัดทั้ง
โอ้ยคัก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 เนาะ เนี่ยหลายครับพี่น้องครับ
19 จังหวัดทั่วประเทศนะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จุดชมขบวนนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับนางรำหมู่ที่ 9 ด้วยค่ะ มีผู้ชายด้วยนะผู้ชายก็ฟ้อนได้ค่ะ การเสียงมาสวยเหมือนกันที่แพ้ผู้หญิงค่ะ หมู่นี้นะคะมีผู้ชายมา
ผมยังครับผมกินกระทิงแดงอยู่แล้วผมสู้ซ่าตลอดตำนี่ผมบ่ตะเซียนดอก เหมือยอยู่บ่เหมือยอุ้มอยู่บ่
นะครับ ก็ต้องนมัสการไปยังพระคุณท่านนะครับที่เมตตานะครับมาชมศิลปวัฒนธรรมภูไทยของชาวภูว่าศรีนารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็กราบขอบคุณไปยังท่าน ที่มารับชมนะครับ
เอ๊ะไปเลยคุณยายเอ๊ะไปเลยอยู่ เห็นป้ายบ่ โอ้ดีดป้ายเนาะนั่นหัวมาดีดป้ายเนาะ ครับ ครับ รับบทนางไอ้บ่ครับ นางไอ้บ่ เอาแต่เก้านางไอ้ได้นี่แต่เก้านางไอ้ได้นี่ บ่ ผมนึกว่านางไอ้ขึ้นเห็นอยู่หมาสันโต ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ ฟ้อนจากมือครับ ไม่ได้ซ้อมเลย ง้างจะซื้อโอ้เจ้าถือปลายบ่ โอ้ถือปลายเนาะ ปกติก็ร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนอยู่ตลอดเนาะ ครับส่วนมากอะ เป็นดรัมเมเยอร์เคยเป็นอยู่บ่ เคยเนาะ ครับ อันนี้คือสาวสวยห้อง อยู่ในขบวนห้องโรงเรียนบัวขาวเนาะแม่นที่บ่ โอเคครับ ตอนนี้คือเราได้เวลาที่จะไปออกไปตากแดดแล้วครับพี่น้อง คือน้องๆเพิ่งก็อยู่ในโหมอยู่แต่ว่าอีจะข้าวก็ออกไปตากแดดแล้ว อันนี้เป็นชุด สาวเล่นู่นะถ้าชุดแบบนี้แม่นอยู่บ่อยนะ เป็นชุดของผู้ไทยเล่นู่ตัวนี้เนาะมาจากโรงเรียนบัวขาวเนาะซื้อว่าน้องเผลอค่ะ
น้องไทยจ้ะ
น้องไทยค่ะเนาะ โอ้ยสุดเหืออะไร
ไปเลยว่าสุด
เหือจะได้พอบาทเลย
อ๋องามเนาะ
สุดงามคนก็งาม
มาแต่บ้านเลย
อีนางกระยังน้อยอีแล้วนี่
อันมากมากมา
อีนางกระยังน้อยคนงามเคยจะอ้อมไปตาแดดแล้วบ่อีนาง
เดินขบวน
คือแล้วเนาะ
โอ้ยุ่งงามเนาะอันนี้ก็งามงาม
คือมึงเนี่ยนะ
โอ้ยหุ่นนาง
โอ้ยจะได้ไปเป็นลูกเพอเด้พี่น้องเลย ค่าดองแพงได้พอบานเลย
งามเนาะ
พอบานดองได้ลูกชายอยู่
อันนี้มันนั่งยุ่งเนาะหางยุ่ง งาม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 
สวยสวย
ครับบ้านค่อยแล้วนี่นะ ขนาดตำหูนะ
เบิ่งสังเกตฮือออกเหมือนละหอนครับมื้อนี้หอนยานตะฝนตกครับพี่น้องเลย ยานตะฝนตก อันนี้ก็คือบรรดาสาวงามจากโรงเรียนบัวขาวส่งเข้าประกวดครับพี่น้อง ทาง คุณครูทางผอ.เพิ่นกะคือความร่วมมือเป็นอย่างดีครับพี่น้อง อยู่เดอบุญบังไฟ บ้านกุดวาอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ทางเลือกครับ บ้าน
โรงเรียนบัวขาวจ้า
โรงเรียนบัวขาวนะครับได้กระยังเผลือ กระยังน้อยเป็นตะแพงกว่าฮอตผู้กับผ้าอีได้นี่ ซื้อบ้านน้องเผลือครับ
น้องน้ำว้าจ้า
น้องน้ำวา น้องน้ำวาเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะผู้นี้สวัสดีค่ะน้องเผลือครับ
โฟกัส
มาจากโรงเรียน
บัวขาว
บัวขาวคือเดียวเนาะ กะเธอกำลังเจอเนาะกะฮ้อนแดดแน่ ขออนุญาตค่ะได้กระยังโทรศัพท์บ่ ไปหาเฮ็ดเพาะอยู่บ่ เคยไปหาเฮ็ดเพาะอยู่บ่ น้องเผลือซื้อว่าน้องเผลือ ซื้อดินก็ได้น้องเผลือ นั่งเฮียนอยู่บ่ฟังมีอ้อบ่ ฟังมีรู้เรื่องบ่ ฟังอ้อบ่ ฟังอ้อ เพิ่นเขินกล้องครับพี่น้อง ยังเขินกล้องอยู่ ผู้บ่าวเดซื้อว่านั่นเลย
ชื่อกัปตันครับ
คือกับไพ่บังไฟน้อยตะไลน้อยคือแท้ แต่งตัวก็ตะตื้นก็ตะดึกคุณบ่
แมนครับ
โอ้ เห็นแต่สาวงามครับกระบวนนี้ น้องๆจาก โรงเรียน บัวขาวเนาะเพิ่นกะมาร่วมการร่วมงานกับบุญบั้งไฟตะไลล้าน บ้านกุดว่าเฮาครับพี่น้อง เป็นคนงามไม่ได้ได้กองอันนี้นะมันเป็นนั่นเลย ซื้อว่าน้องมาเลยเฮ้อออกมาแล้วนี่นะ
หนูยังไม่ได้ทาลิปค่ะ
นี่เป็นเพอสวยอยู่สวยอยู่ มาจากทางเลือกครับโรงเรียน
มาจากโรงเรียนบัวขาว
บัวขาวเนาะซื้อว่าน้องมาเลยครับ
ซื้อว่าน้องแพม
น้องแพมผู้นี้เด้
น้องมิวค่ะ
น้องวิวเนาะผู้นั้นเด็กกำลังกระทำแพร่พออยู่เพลอนี่แพร่ของว่าแพร่เพลอครับ
ค่ะ
ของว่าแพร่เพลอนี่
ฮะ
แพร่ที่อันสบายอยู่ในห้องว่าแพร่เพลอ
เขาเรียกสบายหรือเปล่า
สบายสบายอันนี้แพร่ฟอยเนาะที่อยู่ในหู น้องเพลอก็
เคฟค่ะ
อ๋อโอเคเสียงดังมีได้ยิน ผู้นี้เดซื้อมาได้เลย ซื้อมาได้เลยผู้นี้
ชื่อปาค่ะ
ผู้นี้เด
บ้านเขาวงค่ะผู้ไทยบ้านเขาวงอ๋อ
อีกที่ชัดๆ
เป็นชุดผู้ไทยบ้านเขาวงค่ะ
โอเคชุดผู้ไทยห้องเขาวงเป็นอำเภอเขาวงเนาะ มาจากโรงเรียน
บัวขาว
บัวขาวครับพี่น้องเพิ่นกะโอ้ มาซอยบุญซอยงาน พี่น้องชาวกุดวา <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับป๊าด เห็นแต่ผู้งามๆเนี่ยบ้าดมเห็นผู้งามไม่ได้แล้วกล้องมันไปเองเด้บ้าดมไม่ได้จะไปนะครับแต่ว่ากล้องมันไปครับพี่น้องขอโทษเด้อขอโทษลูกหลานเด้อกล้องมันไปเองเด้อ เห็นคนงามไม่ได้แต่กล้องอันนี้นะลุยเสื้อเลยนะ ค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยเธอเลิศมากเลย นี่นั่นนี่ สุดยอดเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จากไหนครับ
จากโรงเรียนบัวขาวค่ะ
โรงเรียนบัวขาวโอ้คุณครูเพิ่นเฮกการสนับสนุนเป็นอย่างดี เพิ่นกะส่งน้องๆมาสอยครับเห็นแต่ผู้งามๆแต่งตัวมาตะแดดโดยเฉพาะครับมื้อนี้
เข้าไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ ครับตอนนี้ก็ขบวนการเริ่มมาฮอดวัดหลายแล้วครับ เอาเจ้าขี้ม้าแต่เลิกขึ้นไม่เห็น
ถือป้ายจ้ะไม่ได้ขี่
เอาว่าแม่นนางไอ้ซะเนาะโอ้ยสวยปานนางไอ้ครับพี่น้องครับก็เป็นนางปลายพี่น้องทางเลิกครับ
บ้านหนองหางจ้า
เป็นพี่น้องทางหนองห้างครับเป็นขบวนแห่ทางหนองห้างเนาะว่าแม่นนางไอ้ตกหมาซะเนาะเหลียวมีเห็นอยู่หมาน่ะไหม
ค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ ตอนพื้นยางสวยๆงามๆก็เห็นหลายแล้วเนาะครับเนาะพามาเบิ่งตอนเกือบกินตีนครับพี่น้อง <laughs> นางเอกเฮาเกือบกินตีนครับมื้อนี้เพิ่นกะหน้าก็ต้องทำสวยครับแต่ว่าตีนเจ็บจังเลยก็ต้องทน <laughs> ฮอดที่หมายโดย ความสวยงามครับพี่น้องสวยงามอลังการงานสร้างเลยครับพี่น้อง เทศบาล เอ้า มันไปเองมันไปเองมันไปเองโทษละลายมันไปเองสวัสดีค่ะน้องเผลอครับ
น้องแพมจ้ะ
น้องแพมค่ะ สุดงามไม่ดีครับพี่น้องสุดสวยมาก หันมาเสื้อแดดพี่เจ้าค่ะ
ยังแสดง
จ้าย้างมาเสื้อแดดสวยเลยครับนี่ จะโรงเรียนเผลอก็
มาจากโรงเรียนบัวขาวจ้ะ
โรงเรียนบัวขาวเนาะครับคือ น้องเพิ่นกับส่วนสูงได้และกะสุดกะสวยงาม มาในชุดผู้ไทยผสมผสานชุดผู้ไทยประยุกต์ครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นกับป้ามาตาแดดตาเซาเลยครับพี่น้อง
โอ้ย
มียานความงามมียานความงามตกได้จ้ะโรงเรียนบัวขาวส่งเข้าประกวดครับขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ กะ ตอนนี้กับเพิ่นอยู่หมอยู่ครับน้องๆเพิ่นก็อยู่หมอยู่แต่บ่าวโดมนี่ย่อมตะแดดครับพี่น้อง เพื่อจะให้พี่น้องได้เบิ่งแนวสวยๆงามๆครับ ผมกินกระทิงแดงอยู่แล้วผมสู้ซ่าตลอดตำนี่ผมบ่สะเทือนดอก เหนื่อยอยู่บ่เหนื่อยอุ้มอยู่บ่ ขบวนแรกกะสิ้นสุดครับน้องๆเพิ่นกะทั้งพุทธล่างคนกะเกือบกินตีนกับนั้นครับพี่น้อง เมาโดมเข้าใจถึงความรู้สึกนั้นครับหน้ากะต้องถ้ามือสวยตีนบาดเจ็บครับเกือบครบตีนครับพี่น้องผมเห็นหลายๆท่านโอ้ยนี่จะดูนิดน้อยครับพี่น้องเพิ่นกะโอ้ได้ความอดทนพอสมควรครับ กะต้องทำหน้าสวยไว้ครับเจ็บทำเลิกก็ต้องอดครับพี่น้อง นะบ่าวโดมกะขบวนแรกกะเป็นขบวนงานประเพณีวัฒนธรรมเฮา กะมาฮอดจุดหมายปลายทางครับพี่น้องคือ มาฮอด วัดกกตองกุดว่าเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง เป็นขบวนแรกครับ นะเห็นอยู่ป่ะพี่น้องบ่าวโดมพามาเบิ่งแล้วเด้อ มีต้องเอาตอนสวยครับเพราะว่าตอนสวยนะช่างภาพเป็นพันๆเลยครับ บ่าวโดมละหาเอามองเป็นธรรมชาติหลายกว่าเนาะพี่น้องเอาพาพี่น้องมาเบิ่งครับ กว่าจะ มาฮอด มองสุดท้ายนี่โอ้สู้ชีวิตพอสมควรครับพี่น้อง มึงเนี่ย เอา
คือมีกูไห่ว่าอ้วนติบไห่แน่ติบ ไห่ไห่ ปะ กูกับชินจัง
ระวังรถด้วยนะ
เองไว้ได้ไงวะ
ปลอดภัยดีบ่
ให้5 คะแนน
เกือบไม่ได้กินตีนบ่ เห็นร่างคนเกือบกินตีนส่งอย่าดูอย่าดูหยามึงแน่ตีนพ่องเบิด โอ้ยลูกเผือคอยเกือบกินตีนพี่น้องเอ้ย
ระวังรถนะมองไม่เห็นทางมองไม่เห็น
เอาพืชผ้าอ้อทางหน้าก่อนครับ ตีนปลอดภัยอยู่ไว้นะ เกือบไม่กินตีนบ่
กินอยู่ค่ะแต่ทนไหว
นั่นกินได้แต่ทนไหวว่าซั่นเจ็บมาเลิกก็ต้องทนเพื่อความสวย เพื่อประเพณีของเฮาเพื่อวัฒนธรรมของเฮาครับพี่น้อง น้องๆเพิ่นกับผู้สู้ชีวิตพอสมควรครับพี่น้องครับ
ขี่รถบัสมา
ฟ้อนจากมือครับ ไม่ได้ซ้อมเลย ง้างจะซื้อโอ้เจ้าถือปลายบ่ โอ้ถือปลายเนาะ ปกติก็ร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนอยู่ตลอดเนาะ ครับส่วนมากอะ เป็นดรัมเมเยอร์เคยเป็นอยู่บ่ เคยเนาะ ครับ อันนี้คือสาวสวยของ อยู่ในขบวนของโรงเรียนบัวขาวเนาะแม่นที่บ่ โอเคครับ หนักอยู่บ่ หนักอยู่บ่ มีหนักบ่ มียิ้ม